นายฉลองอินทนนท์เกษตรจังหวัดสกลนครเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปลูกมันฝรั่งในพื้นที่ตำบลโคกก่องอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครซึ่งที่นี่เกษตรกรได้รวมกลุ่มกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่ทำการปลูกมันฝรั่งอย่างเข้มแข็งหลังฤดูการทำนาซึ่งมันฝรั่งในพื้นที่จังหวัดสกลนครถือเป็นแหล่งผลิตมันฝรั่งอันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ปลูกมันฝรั่ง 1,783 ไร่ครอบคลุม 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองสกลนครอำเภอพังโคนและอำเภอโคกศรีสุพรรณหลายปีที่ผ่านมาเกษตรกรผู้ปลูกมันฝรั่งในพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครประสบปัญหาเรื่องต้นทุนการผลิตสูงเนื่องจากปัจจัยการผลิตต่างๆมีราคาเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมียาปราบศัตรูพืชหรือแม้กระทั่งค่าจ้างแรงงานเป็นต้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว นายฉลองอินทนนท์เกษตรจังหวัดสกลนครโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนครและสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสกลนครได้มีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันในลักษณะการผลิตพืชชนิดเดียวกันเป็นเกษตรแปลงใหญ่จึงได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่มันฝรั่งตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งเป็นแปลงใหญ่มันฝรั่งหนึ่งเดียวในจังหวัดสกลนครเป็นการรวมตัวกันของเกษตรกรในพื้นที่ร่วมกันผลิตมันฝรั่งจนประสบความสำเร็จโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 ปัจจุบันมีสมาชิกเกษตรกร 97 รายมีพื้นที่ปลูกรวม 574 ไร่โดยมีนายธาตุคำสงเป็นประธานแปลงใหญ่ ส่วนสถานการณ์การผลิตของกลุ่มเกษตรกรจะปลูกมันฝรั่งเป็นพืชหลังฤดูการทำนาปีละ1รอบซึ่งในการปลูกมันฝรั่งเกษตรกรจะใช้หัวพันธุ์ในการเพาะปลูกประมาณ 250-325 กิโลกรัมต่อไร่ราคาหัวพันธุ์อยู่ที่ 16-35 บาทต่อกิโลกรัมหัวพันธุ์ส่วนใหญ่จะนำเข้าจากต่างประเทศมีระยะเวลาการปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวประมาณ 90 วันนิยมปลูกในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนและเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมสำหรับในปี 2567 กลุ่มแปลงใหญ่มีต้นทุนการผลิตเฉลี่ย 23,590 บาทต่อไร่ต่อปีผลผลิตเฉลี่ย 390 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีรวมผลผลิตทั้งกลุ่ม 1,774 ตันต่อปีผลตอบแทนเฉลี่ย 41,200 บาทต่อไร่ต่อปีคิดเป็นผลตอบแทนสุทธิเฉลี่ย 17,610 บาทต่อไร่ต่อปีหากคิดเป็นกำไรของทั้งกลุ่มในการผลิตมันฝรั่งอยู่ที่ 10 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังได้มีการเข้าร่วมโครงการการส่งเสริมการเพาะปลูกมันฝรั่งอย่างยั่งยืนภายใต้สัญญาข้อตกลงซื้อขายผลผลิตมันฝรั่งโดยทำเกษตรกรพันธสัญญาหรือ Contract Farming กับบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดซึ่งบริษัทจะมารับผลผลิตทั้งหมดที่ไร่ของเกษตรกรโดยเกษตรกรจะได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตเช่นปุ๋ยยาหรือหัวพันธุ์มันฝรั่งที่มีคุณภาพสูงเป็นต้นรวมถึงการกำหนดราคารับซื้อที่แน่นอนสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นการเพิ่มผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการตามหลักการตลาดนำการผลิตซึ่งจากการตรวจเยี่ยมตั้งแต่การปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและการนำไปขายเกษตรกรได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจึงคาดว่าเกษตรกรแปลงใหญ่มันฝรั่งจะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนต่อไป
เกรดค่ะ เกรดที่บริษัทต้องการค่ะ ขนาดแล้วก็ผิว
ผิวไหน
ค่ะผิว
ผิวเรียบ
ผิวมันเรียบค่ะบ่มีบ้องมีแมงจ้อนะคะ
เอายกขึ้นหน่อยครับ เออ